ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ปราสาททองนิวครับ ธรรมะสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ครับขอบพระคุณครับผม ทองนิวครับพาท่าน ไปขึ้นเขาสวายกันนะครับมาเก็บเห็ดครับ มาดูเขาเก็บเห็ดกันนะครับ นี่คือดอก คล้ายๆกับดอก คล้ายๆกับดอกอะไรเนาะนี่ ท่านเดาดูเลยครับ ดอกสวยมากครับ พอมันจะเป็นพุ่ม โคนนะโคนต้นครับ ขึ้นมาจาก หินนะครับ ดอกสวยงามมากเลย ผมเคยเห็นนะครับนี่ คล้ายๆดอกชบาบ้านเราเนาะคล้ายๆดอกชบา เรียกว่าชบาปากแล้วกันนะชบาเขา ไม่แน่อาจจะเป็นสรรพคุณทางยาก็ได้ นี่ก็น่าจะได้สักเกือบ10 โลแล้วครับนี่ เยอะแยะเลยเห็ดสีเหลืองครับเห็ดอะไรหรอก
เห็ดมันปู
โอ้เห็ดมันปู กับเห็ด
น้ำหมาก
น้ำหมากโอ้เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก ยี่ห้อประเสริฐใน ติมลู
เยี่ยม ที่พอ
หนึ่งครุ อีกเจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งครับหนึ่งตะกร้า อีกเจ้าหนึ่งก็หนึ่งถุง และอีกเจ้าหนึ่งก็หนึ่งตะกร้าอีกอู้เยอะแยะครับ ได้ค่าน้ำมันแล้ววันนี้ ครับนี่คือ จมูกกระใบเห็ดจมูกควาย เห็ดจมูกวัวครับ เป็นโคนเลยครับสวยมากครับ นี่คือเห็ดเขาสวายนะครับ
นู่นโรคเราดานเด้อ
ครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็น แนวชายป่าเขาสวายครับตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์ของเรานะครับ ชาวบ้านกำลัง ไม่รู้ทำอะไรกันนะครับถือหิ้วตะกร้าหิ้วอะไรครับหิ้วครุไปทำอะไรกันเนาะนี่เดี๋ยวตามเขาไปดูเนาะ ครับวันนี้ ที่ เขาสวายครับชาวบ้าน เยอะแยะเลยครับมาเห็ดป่ากันนะครับ เห็ดป่าเขาสวายซึ่งเป็นภูเขาเรียกว่าภูเขาไฟธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็เดินทางมาเจอพี่น้องเราชาวบ้านมาหาเห็ดกันนะครับ เหนื่อยเพราะการนั่งพักครับที่ปากทางครับ ได้คนนิดคนละหน่อยเนาะแม่เจียงนบเตี้ยลิง เจียงตะโนตะเปียนลูซี่เตี้ย นี่คือผลงานวันนี้นะครับเห็ด
มันมากับ
ตรงนี้ได้หนึ่งตะกร้านะครับ
จ้ะเห็ดครก
เห็ดครกครับเห็ดครกเพราะว่ามันจะมีหลุมตรงกลางครับเรียกเห็ดครก
หาศาสตร์เลย
เห็ดครก เห็ดครกคล้ายๆเห็ดแป้ง
ใส่แล้วไปแบ่งกันนะ
ครับดูเห็ดวันนี้เลยครับ เห็ดวันนี้เนาะ
เดี๋ยวดู
อันนี้เห็ดเขาสวายนะครับ
จับใจไปนะ
ให้อธิบายกันนี่ไอตอนที่มันงอกครั้งแรกเลย นี่คือโจรสอ เอกาน
น้ำโจรสอ
นู่นนี่
ว่าหนังรุก
นู่นอีน้องจาน
สำหรับเห็ดนี้ก็เรียกว่าเห็ดจมูกวัวครับ สัตว์จมูกกู
นี่ขามันแดง
นี่จมูกกูอ่ะ เห็ด
นี่
จมูกวัว เรียกว่าเห็ดคาหรือว่าเห็ดสัตว์รันเด้งมัน สัตว์รันเด้งเห็ดคาสีเหลืองเหลืองเหมือนขาเนาะ ครับ ลักษณะเห็ดอย่างนี้ครับ มาเรียนรู้เรื่องเห็ดต่อนะครับอันนี้ข้าวเห็ดประสัตในจมูกกระใบเนาะ มันเหมือนกับ จมูกกระใบ จมูกควาย
สัตว์พร้อมนะ
เอาไปเรียกไปเรียกเรียกรีตรง
เวลา
นี่เวลาบานไปแล้วมันก็เป็นลักษณะนี้ครับ จมูกควายครับนี่ครับ จมูกควายข้าวประสัต จมูกกระใบ
โอ้ยนี่คือ
สำหรับไอ้ตัวนี้ก็เรียกกระมูลระเมีดนะบาทกระมูลระเมีดหรือขี้ผึ้งขมิ้นนะกระมูลก็ขี้ผึ้งเนาะ ขี้ผึ้งขมิ้น ครับ
เห็ดผึ้งขมิ้น
เห็ดขี้ผึ้งขมิ้นเห็ดผึ้งขมิ้น นี่
ดำตึกกระเดาแต่ดะเมล
เพราะว่าอร่อยมากเห็ดนี้
จ้ะเต้สรอกตุก
ครับและนี่คือเมนูผัดเห็ดนะครับ ครับเห็ดเมนูผัดเห็ดครับปลอดสารพิษครับ และนี่ก็คือต้มเห็ดนะครับแกงเห็ดครับ เห็ดป่าครับเห็ดป่าจากเขาสวายครับ ร้อนๆนะครับเห็ดหลากหลายชนิดครับ เมนูเห็ดนะครับ กินไปน้องข้าวปุ้นกินแกงเห็ดแล้วนะครับ <laughs> ต้มเห็ด น้องข้าวปุ้นกับน้องข้าวพลอย นี่คือเห็ดยูคานะครับ ซึ่งเพิ่งเก็บมาได้เมื่อเช้านี่นะครับ เมนูแกงเห็ดครับนะดู
จะเห็ดทั้งนั้น
ครับขอบคุณครับที่ท่านติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ ปราสาททองนิวครับ
ข้าวด้วย อีกข้าวอีก
นี่คือต้มเห็ดครับ